ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์นงเยาว์ปรึกษานะคะ จาก Horoworld โรงเรียนโลกโหราศาสตร์ ครบวงจรค่ะ ส่วนที่ทำให้น้องพิ้งกี้นะคะ อยู่ในวงการนี้ได้ยาวนานนะคะ ก็น่าจะเป็นรูปปากนะคะ เป็นลักษณะช่วงปากที่เขาเรียว แล้วก็ ลักษณะของปากเขาอยู่ในจุดในตำแหน่งที่ดีนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถเคร่งครัด มีระบบ มีระเบียบ เป็นคนที่ชอบแสวงหาความรู้ แล้วก็มีความกระตือรือร้นสูง แล้วก็เป็นคนที่เขามุ่งมั่นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็เป็นคนตรงเวลา ตรงนี้เนี่ยมันจะสร้างให้เขารู้สึกว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในงานอาชีพ ในขณะเดียวกัน ลักษณะของเขาเนี่ยทุกอย่างดีหมด แต่ข้อเสียของตรงที่ว่าปากเนี่ยอยู่ในเรือนที่ดีก็จริงนะคะ แต่ว่าน้องเขาเป็นคนพูดตรงค่ะ ปากกับใจตรงกัน มันก็เลยอาจจะเป็นจุดนิดนึงแค่นั้นเองที่จะสร้างความเสียหายได้ ส่วนที่ทำให้น้องพิ้งกี้งานรุ่งนะคะ ก็คงจะน่าจะเป็นช่วงจมูกของเขานะคะ เพราะลักษณะของจมูกของน้องพิ้งกี้เนี่ยเขาจะเป็นจมูกตรงนะคะ เขาเรียกว่าจมูกอยู่ในตำแหน่งขุมทรัพย์นะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความกระตือรือร้น เรียกว่าแสวงหาหาช่องทางในเรื่องของงานอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นงานในด้านไหนก็แล้วแต่ ถ้าน้องสามารถ ทำได้ จับงานอะไรก็แล้วแต่ เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะ แต่ในขณะเดียวกันบางครั้งเนี่ยงานบางงานเนี่ยมันต้องใช้เวลาค่ะ ต้อง พัฒนาตัวเอง ฝึกฝน ฝึกปรือ และควบคุมอารมณ์ของตัวเองด้วย แต่น้องเนี่ยมีรอยยิ้มที่รู้จักประนีประนอม มีการให้อภัย ควบคุมอารมณ์ได้ดี ทำให้น้องเนี่ยงานรุ่งค่ะ ค่ะ สำหรับเรื่องความรักของน้องเนี่ยนะคะ น้องมีแววตาที่ออกจะเศร้านิดนึงนะคะ ถึงแม้น้องจะยิ้มก็ตาม แต่ในลักษณะรูปของดวงตาของน้องเนี่ยนะคะ หางตาจะตกนิดนึง นิดเดียวนะคะ ไม่ถือว่าเสียหาย แต่ว่าลักษณะนี้จะทำให้มีความรู้สึกว่า บางครั้งในเรื่องของความรักเนี่ยจะท้อแท้นิดนึง สิ่งที่น้องต้องระวังนะคะ คือ หนึ่ง อาจจะเจอคนที่มีตำหนินะคะ หรือถ้าจะพบรักหรือมีความรักหรือพบรักกันเนี่ยน่าจะเป็นในระหว่างเดินทาง หรือเป็นคนที่ไปไปมาๆจะดีกว่านะคะ แต่ข้อแก้ไขของน้องนะคะ ในเรื่องในเรื่องหางตาเนี่ย เอ่อในลักษณะหางตาเนี่ยมันไม่ยากค่ะ คือเขียนคิ้วให้ขึ้นมาสักนิดนึงก็จะดี แต่สำหรับน้องพิ้งกี้ถ้าดูตามภาพรวมๆแล้วเนี่ยน้องพิ้งกี้ก็แต่งหน้าในลักษณะนั้นอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นการแก้ไขไปในตัวแล้วนะคะ